สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆ ว่ามีข่าวอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน และถ้าพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ
ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ KISS เดินหน้าโรจูคิส สามจุดศูนย์ ปรับทัพใหญ่ลุยสุขภาพและความงามเอเชีย KISS บอกว่าตอนนี้บริษัทกำลังเดินหน้าโรดแมปโรจูคิส สามจุดศูนย์ เพื่อยกระดับแบรนด์ไทยให้ไปเป็นผู้เล่นตัวจริงในสนาม Health and Beauty ระดับเอเชีย เดินเกมสร้างการเติบโตทั้งในไทยและต่างประเทศแบบเป็นระบบ ถึงแม้กำลังซื้อผู้บริโภคกับเศรษฐกิจช่วงปี หกแปดถึงหกเก้า จะยังไม่นิ่งก็ตาม แต่ธุรกิจความงามก็ยังเป็นไม่กี่ sector ที่แข็งแรงอยู่ เห็นได้จากพฤติกรรมผู้บริโภคที่ยังอยากดูแลตัวเอง และยังมีผู้เล่นจากไทยกับเกาหลีเข้ามาแย่งตลาดตลอด ทำให้การแข่งขันดุเดือดขึ้นทุกช่องทาง ด้วยคู่แข่งเยอะ KISS เลยเลือกเดินเกมปรับทัพเชิงรุกแทนที่จะตั้งรับ โดยหัวเรือใหญ่บอกว่าปี หกแปด เหมือนปีที่ต้องไถดินเคลียร์วัชพืชใหม่หมด บริษัทเริ่มจากการจัดการสต็อกแบบเข้ม ตัดสินค้าที่หมุนช้าและลบสินค้าที่ไม่ทำรายได้ออกจากพอร์ตให้หมด เพื่อลดต้นทุนและทำให้ขยับตัวได้เร็วขึ้น ก่อนจะเริ่มหว่านเมล็ดใหม่ให้พร้อมโตเต็มที่ในปี หกเก้า การปรับพอร์ตครั้งนี้ยังรวมถึงการเปลี่ยนบทบาทจากบริษัทที่เคยมีตั้ง หกถึงเจ็ด แบรนด์ มามุ่งที่ สอง แบรนด์หลักคือ โรจูคิสสกินแคร์กับ Sit to Sit Makeup ที่มีฐานแฟนเหนียวแน่นและพร้อมต่อยอดอีกเยอะทั้งการแตกลายสินค้าและการบุกตลาดต่างประเทศ เก้า เดือนแรกของปี หกแปด KISS มีรายได้รวม เจ็ดร้อยสี่สิบสองจุดสอง ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท โดยกลุ่มสกินแคร์ของโรจูคิสยังเป็นตัวหลัก ยอดขายโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน เพราะสินค้าหลักอย่างโรจูคิส Face Eye Net โรจูคิส รีจู พี ดี อาร์ เอ็น โรจูคิสไฟโตเรตินอล รวมถึงการออกสินค้าตัวใหม่หลายตัวที่ช่วยให้พอร์ตครบมากขึ้น ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี หกแปด รายได้รวม สามร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์และกำไรสุทธิส่วนผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท โต สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์โรจูคิสก็ยังครองแชมป์มาร์กหน้า ส่วนแบ่งเพิ่มเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จาก สิบห้าจุดสอง และกลุ่มมอยเจอไรเซอร์ก็ยังโตต่อเนื่อง ส่วนแบ่งขึ้นเป็น ห้าจุดสี่ จาก ห้าจุดสอง KISS บอกว่าปี หกเก้า จะเป็นปีแห่งการหว่านเมล็ดพันธุ์จริงจัง เดินหน้าสู่โรจูคิส สามจุดศูนย์ โดยจะออกนวัตกรรมสินค้าที่ครอบคลุมหมวดหมู่กว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดที่เซรั่มหรือมาสก์หน้าอีกต่อไป แต่จะมีผลิตภัณฑ์กันแดด ทำความสะอาดผิวและทรีทเมนต์รูปแบบใหม่ เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกมิติ ด้านการสร้างแบรนด์ บริษัทเตรียมเพิ่มงบการตลาด ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาท เพื่อ rebrand ให้ทันสมัยกว่าเดิม พร้อมสื่อสารภาพลักษณ์เป็นว่านวัตกรรมจากเกาหลี ที่เข้าใจผิวเอเชีย และดึงดรลีมาเป็น brand ambassador เน้นสื่อสารแบบวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างความเชื่อมั่น แทนการใช้พรีเซนเตอร์สายบันเทิงเพียงอย่างเดียว ช่องทางขายก็เดินหน้าทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โดยออนไลน์จะลุยเต็มที่ใน Shopee Lazada และ TikTok ใช้กลยุทธ์ เค โอ แอล กับ เค โอ ซี เจาะกลุ่มวัยรุ่นที่ค้นหาข้อมูลและซื้อของจากโซเชียล ส่วนออฟไลน์ก็ปรับหมากรบใหม่ในร้านค้าทั่วประเทศ เพิ่มจุดขายจาก สี่หมื่นห้าพัน ร้านเป็นมากกว่า หกหมื่นแปดพัน ร้าน KISS ยังเตรียมสร้างความต่างให้คู่ค้าด้วยสินค้า Exclusive เฉพาะร้าน ตามความต้องการของพันธมิตร พร้อมโชว์จุดเด่นด้านความเร็วในการพัฒนาสินค้า ตั้งเป้าว่าตั้งแต่รับบีฟจนวางขาย ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน เพื่อดันสินค้าลงตลาดให้ไว การเติบโตแบบ Asset Light ยังเดินต่อ ใช้โมเดลจ้างผลิตในต่างประเทศ โดยเฉพาะเกาหลี ทำให้ต้นทุนยืดหยุ่นและเอาเงินสดไปทุ่มด้านนวัตกรรม การตลาดและการขยายตลาดต่างประเทศได้มากขึ้น แผนบุกต่างประเทศ KISS ตั้งเป้าเพิ่มรายได้จากต่างประเทศให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ในปี หกเก้า และขึ้นไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี เจ็ดสาม คิดมูลค่าประมาณ แปดร้อย ล้านบาท เดินเกมผ่าน สาม โมเดล ทั้งตั้ง Country Manager ในลาว เวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย แต่งตั้ง distributor รายเดียวในประเทศที่ศักยภาพดี และขายผ่านค้าส่งในบางพื้นที่ ปัจจุบันเริ่มส่งออกไปลาวกับเมียนมาแล้ว และเตรียมขายในเวียดนามช่วงต้นปี หกเก้า พร้อมมองตลาดใหม่อย่างอินเดีย บังกลาเทศ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ รวมแล้วไม่น้อยกว่า แปด ประเทศ KISS ยังมองทางลัดผ่านดีลการควบรวมหรือการซื้อกิจการด้วย โดยมองบริษัทในกลุ่ม Personal Care Skin Care หรือ Cosmetic ที่มีรายได้ สามร้อยถึงหกร้อย ล้านบาท มูลค่าดีลประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาท โดยเน้นแบรนด์ที่แข็งแรงและเสริม synergy กับธุรกิจที่มีอยู่ ไม่จำเป็นต้องมีโรงงานเอง แต่เขาก็บอกว่าดีลแบบนี้ต้องระวังและเป็นเป้าระยะยาวก่อน ยังให้ความสำคัญกับการเสริมธุรกิจในไทยและต่างประเทศให้สำเร็จตามแผนก่อน สำหรับปี หกแปด KISS มองว่ายังพอเติบโตระดับ single digit ได้ แม้เศรษฐกิจและความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะยังเปราะบาง ก่อนจะเร่งเครื่องเต็มกำลังในปี หกเก้า เพื่อกลับไปโตแบบ สอง หลักทั้งรายได้และกำไรสุทธิ ตามเป้าดันรายได้ให้แตะ สี่พัน ล้านบาทในปี เจ็ดสาม และเดินหน้าสู่การเป็นผู้นำสินค้า Health and Beauty ของเอเชียตามวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ค่ะ
มากันที่ข่าวต่อมา ปตท เล็งชงบอร์ดเคาะงบลงทุน ห้า ปีเดือนธันวานี้ค่ะ ปตท บอกว่าตอนนี้ทีมผู้บริหารกำลังทบทวนงบลงทุนกันใหม่ ให้เข้ากับแผน ห้า ปี สองหกเก้า ถึง สองเจ็ดสาม แล้วเตรียมจะเอาเข้าที่ประชุมบอร์ดอีกทีในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาแผนลงทุนทั้งแบบ หนึ่ง ปีและ ห้า ปีประกาศไปหมดแล้ว แล้วก็ดำเนินตามแผนหมดทุกอย่าง แต่ตอนนี้มาดูรายละเอียดว่าอะไรต้องปรับตรงไหนบ้าง เพราะยังไม่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโครงใหญ่ๆยังเหมือนเดิมค่ะ เรื่องการขยายธุรกิจก๊าซธรรมชาติหรือ แอล เอ็น จี ปตทตั้งใจว่าจะดันธุรกิจ trading ให้ถึง สิบ ล้านตันในปี สองเจ็ดสาม จากตอนนี้ช่วง เก้า เดือนแรกปีนี้ซื้อขายอยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้านตัน แล้วก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกในปีหน้าค่ะ ส่วนเรื่องการปิดหรือเปิดบริษัทลูก เขาบอกว่ามีทั้งปิดทั้งเปิด แล้วแต่แผนที่วางไว้ค่ะ ทีมนักวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมันของปตทหรือ Prism Expert ก็บอกว่า แนวโน้มราคาน้ำมันดิบในปี สองหกเก้า น่าจะอยู่ในกรอบประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล เพราะเศรษฐกิจโลกยังอ่อนๆ จากผลของภาษีสหรัฐและเทรนด์พลังงานสะอาด ส่วนฝั่ง โอเปก และ Non OPEC ก็เพิ่มกำลังผลิตต่อเนื่อง เลยทำให้อุปทานล้นตลาดค่ะ อีกอย่างคือผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศที่หนักขึ้นทำให้หลายประเทศ เร่งเดินหน้าเป้าหมาย Net Zero ไทยเองก็ขยับเร็วขึ้นจากปี สองหกศูนย์แปด มาเป็น สองห้าสาม แล้วตั้งเป้าใช้พลังงานหมุนเวียนมากกว่าครึ่งหนึ่ง พร้อมใช้ก๊าซธรรมชาติช่วยเป็นเชื้อเพลิงหลักช่วงเปลี่ยนผ่าน รวมถึงใช้เทคโนโลยีดักจับและกักเก็บคาร์บอน หรือ ซี ซี เอส ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนด้วยค่ะ ถึงจะผลักดันพลังงานสะอาด แต่ปตทก็ย้ำว่าน้ำมันยังสำคัญกับความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ ตอนนี้ก็กำลังดันเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างไฮโดรเจน และโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดแบบ เอส เอ็ม อาร์ กำลังผลิตไม่เกิน สามร้อย เมกะวัตต์ เพื่อเอามาใช้ในอุตสาหกรรม การขนส่ง และการผลิตไฟฟ้าค่ะ ส่วนหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผ่านพลังงานคือการหาจุดสมดุลระหว่างพลังงานฟอสซิล และพลังงานสะอาด เพื่อให้เศรษฐกิจมั่นคงและไปต่อได้ในอนาคต ไทยเองต้องเร่งปรับกฎระเบียบให้ทันสมัย ดันการลงทุนสีเขียว เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานเพื่อลดต้นทุน และสร้างความร่วมมือจากทุกฝ่าย ให้เดินไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
มากันที่ข่าวต่อมา โออาริเปิดดีลขายโรงแรมสเตย์บริดจ์ทองหล่อ รับเงินสดเข้าบริษัทแบบจุกๆ เดินเกมเข้มธุรกิจโรงแรมต่อ Origin Group เล่าว่าในช่วงเศรษฐกิจผันผวนแบบนี้ ทุกธุรกิจต้องเร่งปรับตัวกันหมด ซึ่งฝั่ง โอ อาร์ เองก็เดินหน้าเต็มที่เหมือนกัน โดยคุณชันชัยพันโสภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Origin Hotel ในเครือ โอ อาร์ บอกว่าตอนนี้บริษัทปิดการขายโรงแรมสเตย์บริดจ์สวีทแบงคอกทองหล่อ ให้กับบริษัทตันบุญ ซึ่งเป็นธุรกิจโรงแรมของครอบครัวคุณตันภาสกรนทีแบบเรียบร้อยแล้วทำให้ โอ อาร์ ได้เงินสดเข้าบริษัทเพิ่มกว่า ห้าร้อย ล้านบาท และจะสามารถบันทึกกำไรได้ตั้งแต่ไตรมาส สี่ ปี หกแปด เลยค่ะ
โรงแรม Staybridge Suites Bangkok ทองหล่อเป็น service apartment ขนาดใหญ่ มีห้องพัก สามร้อยสาม ห้อง อยู่แถวซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า ใกล้ บี ที เอส ทองหล่อประมาณ ห้า นาที เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี หกสาม และถือเป็นโรงแรมในแบรนด์ Staybridge Suites ของเครือ ไอ เอช จี แห่งแรกในเอเชียแปซิฟิก เกิดจากการร่วมพัฒนาระหว่าง Origin Hotel กับ Nomura Real Estate Development เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติค่ะ คุณชันชัยเล่าเพิ่มว่าการขายโรงแรมครั้งนี้ ถือเป็นโรงแรมแห่งที่ สอง ที่ Origin Hotel ขายออก หลังจากก่อนหน้านี้ขายหุ้นโรงแรม Intercontinental Bangkok สุขุมวิทที่ถืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ให้กับ ซิส Technology ในไตรมาส สาม ที่ผ่านมา ทั้งหมดยังเป็นไปตามแผนธุรกิจที่วางไว้ตั้งแต่ต้น คือเปิดโรงแรมเดินระบบให้เข้าที่ แล้วขายทำกำไรก่อนเอาเงินไปพัฒนาโรงแรมใหม่ต่อในอนาคตค่ะ Origin Hotel ในเครือ โอ อาร์ ไอ เป็นกลุ่มธุรกิจที่สร้างรายได้ประจำจากโรงแรม Service Apartment พื้นที่พาณิชย์และออฟฟิศต่างๆ โดยร่วมมือกับพันธมิตรหลายเจ้า เพื่อสร้างความมั่นคงด้านรายได้แบบต่อเนื่อง ตั้งเป้าเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจ Hospitality ค่ะ ปัจจุบัน Origin Hotel มีธุรกิจหลัก สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือธุรกิจโรงแรม ตอนนี้เปิดให้บริการทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง และขายทำกำไรไปแล้ว สอง แห่ง คือ Intercontinental Bangkok สุขุมวิทที่ยังคงรับบริหารต่อ และ Staybridge Suites Bangkok ทองหล่อที่เพิ่งขายให้คุณตันล่าสุดนี้ค่ะทำให้ตอนนี้เหลือโรงแรมที่เปิดอยู่ เก้า แห่ง มีห้องพักรวม สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ห้อง มูลค่ารวม เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และยังมีโครงการใหม่ๆที่กำลังพัฒนาในกรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ และพัทยาด้วยค่ะ กลุ่มที่ สอง คือธุรกิจอาคารสำนักงานให้เช่า โดยตอนนี้เตรียมเปิดอาคาร Origin Complex สนามเป้า มีพื้นที่รวม สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร และกลุ่มสุดท้ายคือธุรกิจพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า แห่ง รวมพื้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เช่น Portobello Mall และ Neighbor สี่สิบสี่ เป็นต้นค่ะ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ